Here we go ไวจัดครับผมสำหรับรายนี้มีข่าวไม่นานก็ปิดดีลกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมกองกลางวัย สามสิบเอ็ด ปีคริสเตียนนอร์การ์ดจากเบรนท์ฟอร์ดย้ายสู่อาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยครับผมโรมาโนรายงาน Here we go แล้วครับคาดว่าจะมาแทนตำแหน่งของโทมัสปาเตที่กำลังจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลในสิ้นเดือนนี้นะครับผมแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับผมปาเตเนี่ยก็ดีอยู่แล้วทำไมไม่ต่อสัญญานะครับผมแต่ก็คาดว่าน่าจะแบบคุยสัญญาหรือต่อรองเรื่องค่าเหนื่อยกันไม่ได้นะครับสุดท้ายก็เลยไปเอานี่ครับกองกลางวัย สามสิบเอ็ด ปีของเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาแทน แต่รายนี้เนี่ยสถิติก็ดีนะครับผมเล่นตำแหน่งก็ดีแล้วก็ผมมองว่าเป็นตัว support ของชูบินมินดี้ได้ดีเหมือนกันครับผมและตอนนี้เองอาร์เซนอลได้นักเตะใหม่เข้ามาถึง สามรายแล้วนะครับผมชูมินมินดี้เกปาแล้วก็นอร์การ์ดนี่นะครับผมมาดูกันว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวกองหน้ากันบ้างนะครับแต่สามรายนี้เนี่ยค่าตัวรวมกันเนี่ยยังไม่เยอะนะครับผมแต่ละคนเนี่ยก็คือเอามาซื้อมาเป็นอะไรครับผมมีชูมินมินดี้นี่ที่ค่าตัวค่อนข้างแพง มาดูกันครับว่าอาร์เซนอลจะเอาตังค์ไปทุ่มซื้อกองหน้าคนไหนระหว่างเบนจามินเชนโก้กับยูวิกตอร์โยเคเลสครับก่อนหน้านี้โยเคเลสก็ประกาศชัดว่าจะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัด แล้วก็อยากย้ายมาอาร์เซนอลและล่าสุดครับผมเบนจามินเชนโก้เองก็เข้ามากดติดตามอาร์เซนอลโอ้โหน้อยหน้ากันไม่ได้จริงๆครับผมมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วฤดูกาลหน้าอาร์เซนอลจะได้กองหน้าเป็นใครครับ